สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวตุ๊ JO2 ครับ ตอนนี้ก็เตยล่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับ อีหลากา นะครับถ่ายรูปกับ FC นะครับ ก็สิ เป็นจั่งซี้ประจำทุกๆงานนะครับ อีหลาก็สิลง หลังหมู่ตลอดนะครับ เพื่อถ่ายรูปกับ FC นะครับ ก่อนงานแล้วก็ หลังเลิกนะครับ
มาแล้วเห็นคนกดไลค์มาแล้ว สวัสดีครับคุณสกุลจันทร์
นี่เสียงอีหลา ค่อนข้างมาเต็มนะครับ เสีย
คนชมสี่คนจะคนกดไลค์
งดีครับมื้อนี้อีหลาเสียงดีครับ ฮ้อนนะครับ คนหลายอีหลีมื้อนี้พี่น้อง
โค้งคาวาซากิ
ยัง อารมณ์ค้างก็มี พี่น้องเบิ่งเก้าอี้ครับ คนหลายอีหลีครับมัน คือมันกว้างนำครับ มันกว้างนำ ครับถ้าสนามซ้ำ ปากทางวัดลาดปลาดุกเนี่ยผมว่า สังกะสีแตกนะอันนี้ มันกว้างนะครับ พื้นที่มันกว้างนะครับ แต่ก็คนบ่ธรรมดาพี่น้อง อีหลาสิไปละ ไปแล้วอีหลาไปแล้วครับ อาจารย์นักดนตรีก็ นะครับกำลังเก็บ ดนตรีครับ พี่น้อง มื้ออื่นอยู่ปลวกแดงระยองครับโค้งคาวาซากิเพิ่นว่าซั่นครับ โอ้ พระเจ้ายางไปใส่ พี่น้อง นำเพิ่นไปครับเพิ่นยางไปใส่ มื้อนี้เจอ ยูทูบเบอร์หลายๆช่องครับมัน JO1 JO2 ครับ น้อง อ๋อเพิ่นมาส่งอีหลานะครับ ทีมบ้านฮักฟ้าใสนะครับ อ๋ออีหลาครับไปเปลี่ยนชุดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ รอบๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ น้องบอมน้องแบม นะครับ บ่าวตุ๊ก็เดินทางมา ไกลเติบอยู่พี่น้อง จาก ท่าอิฐครับ แถวท่าอิฐแถวรัตนทิเบศรครับพี่น้อง ก็บ่ไกลครับบ่ไกลบ่ไกลครับบ่ไกลบ่ไกลปานใด ประมาณชั่วโมงหนึ่งเกือบชั่วโมงครับ ฮอด ติดต้นคอนวอยครับพี่น้อง ย้ายแบบมันข้ามไกลเนาะครับ ย้ายไปเท่าใดครับ มันไปเร่ง ในการตั้งเวทีครับย้ายไปปุ๊บก็ต้องเร่งตั้งเวทีเลยครับ ช้าบ่ได้เพราะแต่มันสิมืดคือแบบนี้แหละครับ อันนี้มื้อวานก็ย้ายมาจากระยองนะครับ อันนี้ย้ายกลับไปแล้วย้ายกลับไปอีกรอบนะครับ ก็ที่สภาพเก่านะครับคือต้องกลับไปแล้วก็ ต้องไปเร่งตั้งเวทีนะครับ ทีมงานมันก็ เก็บเลยครับตอนนี้ ตอนนี้อีหลาก็แต่งตัวออกมาแล้วครับ หลังจากเต้ยลาแล้วอีหลาก็ไปแต่งตัวออกมาครับเดี๋ยวจะไปส่งอีหลา ขึ้นรถกันนะครับ มื้อนี้เพิ่น แต่งตัวงามแฮงพี่น้อง ชุดใดก็งามมื้อนี้ สีเขียวสีชมพูสีส้มนะครับมื้อนี้ มีแต่ชุดงามๆ
ลงไปบ้างแล้วพี่น้องเนาะ หลังขึ้นรถแล้ว
เวลาจะไปขึ้นรถแล้วพี่น้อง
สวัสดีแม่น้อย น้องใหม่มาหาน้องใหม่
ฮัลโหล
เจอกันที่ไหนเจอกันที่ไหนมือตอนแรก
ฮะ เดี๋ยวกำลังจะกลับ
บายเดินทางปลอดภัยจ้า
ส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นรถยังอุ๋งอิ๋งขึ้นรถ เราจะ ไปแล้วอีหลาไปแล้วพี่น้อง ครับสวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนไปได้เดินทางปลอดภัยทุกคนนะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ครับผม
พอกันไหมปฏิแปดเด้อปฏิแปดจะพอกันไหม
โอ้ตาย งั้นตายของไม่ได้กลับกันพอดี
ครับ อีหลาขึ้นรถแล้วพี่น้อง
รถจอดที่ไหน
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อครับผม
เดี๋ยวผมไปน้ำใหม่เนี่ย
ในคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีครับ